ญาติเตรียมสถานที่รับร่างแรงงานไทยที่จะเดินทางมาถึงประเทศไทย ครอบครัวของนายธนกฤจ ปรากฏวงษ์ แรงงานไทยที่เสียชีวิตจากเหตุความไม่สงบในประเทศอิสราเอล ได้รับแจ้งจากสถานทูตไทยในอิสราเอลว่าจะมีการส่งร่างพี่น้องแรงงานไทยที่เสียชีวิตในอิสราเอลชุดแรกกลับไทย โดยหนึ่งในนั้นมีร่างของนายธนกฤจ ปรากฏวงษ์ แรงงานไทยชาวอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย โดยจะเดินทางมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีทางครอบครัวและเพื่อนบ้านหลังทราบข่าว ก็ได้มีการจัดเตรียมสถานที่ โดยจะนำร่างของนายธนกฤจ ปรากฏวงษ์มาประกอบพิธีทางศาสนา อย่างวัดพระร่วงเจ้าประทานพร วัดหนองหญ้าปล้อง หมู่เจ็ด ตำบลไทยชนะศึก อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย และจะทำการฌาปนกิจศพในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเวลา สิบห้า นาฬิกาด้านนายสุรพล ปรากฏวงษ์ พี่ชายคนที่ห้าของนายธนกฤจเล่าว่า นายธนกฤจเป็นน้องคนสุดท้อง เป็นคนดีขยันทำงาน ก่อนไปทำงานยังประเทศอิสราเอล ก็ได้กู้เงินจากธกสไปทำงาน พอทำงานได้ หนึ่งถึงสอง ปีก็สามารถปลดหนี้ได้ น้องชายยังไม่มีครอบครัวอาศัยอยู่กับพี่ชายอีกคน ดีใจที่ทางการได้ช่วยนำร่างของน้องกลับมา ทางครอบครัวจะได้ไม่กังวลใจ
งานนี้เขามีหนี้สินอะไรไหมคะ
ตอนตอนไปอะกู้เข้าไปอะกู้ธกสไป
อ่าแล้วจากนั้นน่ะ
จากนั้นก็ทำใช้ไปก่อนปีปีสองปีแรกอะ
ก็ปลดหนี้ละ ตอนนี้เขามีเงินเก็บ
ก็มีอยู่มีส่งมาที่บัญชี
ดีใจไหมถ้าศพได้กลับมาเร็วอย่างนี้
ดีใจครับ
เพราะประกอบ
ดีใจครับ ก็ได้มาไวก็ดีนะครับ มันจะได้ไม่ต้องเป็นกังวล
ขณะที่นางพายยิ้มย่อง พี่สาวของนายธนกฤจกล่าวว่ารู้สึกดีใจที่ทางการช่วยนำร่างของน้องกลับมา ซึ่งตอนแรกที่แจ้งมาน้องชายจะเป็นรายที่ สิบสอง แต่ในครั้งนี้ได้รับแจ้งมาว่าเป็นรายที่ แปด ซึ่งพวกตนดีใจมากที่จะได้คลายกังวลและจะได้นำร่างของน้องชายมาประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ดีใจ
ที่จริงน้องเป็นอะไรรายชื่อมันขึ้นที่คนที่สิบสอง
อ๋อครับ
แต่มามาวันนี้มันขึ้นเป็นคนที่แปดคนสุดท้ายพอดีเลย
ครับก็ก็ก็น่าก็ดีใจกับครอบครัวด้วย
อืม
<chuckles> ที่ได้มาเที่ยวแรก
ก็ดีใจเลย
โดยคาดว่าร่างของนายธนกฤจจะมาถึงอำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยในเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ ทีมข่าวสุโขทัยทันข่าวรายงาน